กระโหกครับปลากระโหกไง ปลา มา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 ครับปลากระโหก ปลาขาวซอยปลานิ่นปลาใน โอ้เบิดเลยนี่ตะบักบิ๊กบิ๊ก อีตะบิ๊กบิ๊ก ครับผู้ใดได้ปลาตัวใหญ่เอาขึ้นมาสั่งเด้อครับ รางวัลที่หนึ่งห้าร้อย รางวัลที่สองสามร้อยรางวัลที่สามสองร้อย เดี๋ยวนี้นี่บ่มีไผทำลายสถิติปลาจีน กับปลาโดปลาโดสิบสองกิโล ว่ามันคนน้อยแล้วเด้อ มันเป็นตัวใหญ่อุบาท มีกระโห้ด้วยครับกระโห้นี่กระโห้กิโลเท่าไหร่ครับ กระโห้กิโลละร้อยครับ สั่งเบิ่งแล้วมันสามกิโล กับกับหกกิโลกับห้ากิโล มีโซชนิด กระโห้ยักษ์กระโห้ยักษ์ใหญ่
สวัสดีครับพ้อกับคนแรมทางอีกคือเก่านะครับมื้อนี้สิพาหมู่เฮามาที่
ก็มาลงเบอร์โทรถ้าลงเบอร์โทรแล้วก็
หนองคำไร่ บ้านต้ายอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับสิพาหมู่เฮามาเบิง
ออนไลน์ โทรให้น้องและญาตินะครับ เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันก็ห้าร้อย
วิถีชุมชนของคนอีสานนะครับนั่นก็คือการลงปลาครับผม
เดี๋ยวนี้เพิ่นเอามาสั่งลงออนไลน์ไปกี่ถือแล้วครับปลาตัวนี้ อีกไง
การลงปลานะครับคือการที่คนทั่วทุกสารทิศนะครับสิมาร่วมตัวกันอยู่ที่บริเวณเดียวกันเพื่อร่วมกันหาปลาครับบริเวณที่ร่วมโตกันหาปลานั้นส่วนใหญ่สิเป็นแหล่งอนุรักษ์ของชุมชนของหมู่บ้านครับซึ่งเพิ่นสิมีการอนุรักษ์ปลาไว้เพื่อขยายพันธุ์นะครับเพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาให้กับชุมชนให้กับหมู่บ้านบ่ว่าสิเป็นห้วยหนองคลองบึงหรือ เป็นแหล่งสาธารณะอื่นๆนะครับซึ่งหมู่บ้านชุมชนเพิ่นสิกันไว้นะครับแต่เมื่อปลามันหลายขึ้นในแต่ละปียามเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับหรืออากาศร้อนๆนะครับเพิ่นสิเปิดโอกาสประมาณปีละเทื่อมื้อหนึ่งนะครับหรือหลายมื้อให้มีการลงปลานะครับให้คนทั่วสารทิศที่สนใจนะครับได้มาร่วมสนุกสนานนำกันเล่นน้ำแก้ความร้อนนำกันแล้วก็หาปูหาปลาแล้วแต่ผู้ใดสิได้น้อยได้หลายครับ จังมื้อนี้ที่หนองคำไร่นี่เพิ่นก็มีการเปิดขายบัตรนะครับให้ผู้ที่มาลงปลาบัตรละสองร้อยบาทคือกันบ่ว่าสิเป็นแหหรือสะดุ้งนะครับผืนละสองร้อยบาทคือกันนะครับซึ่งคนมาหลายมากเต็มหนองอย่างที่เห็นนี่แหละครับแล้วก็ผู้ใดหลายก็ได้ผู้ใดน้อยก็มีนะครับ มื้อเช้านี้มีคนได้ปลาโดกับปลาจีนนะครับ โตหนึ่งนี่น้ำหนักสิบสองกิโลนะครับใหญ่ปานเด็กน้อยเลยครับ ซึ่งทางหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นก็สิให้รางวัลนะครับผู้ใดได้ปลาตัวใหญ่กว่าหมู่เพิ่นก็สิให้รางวัลที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทรางวัลที่สอง สามร้อยบาทรางวัลที่สาม สองร้อยบาทครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนได้ปลาตัวใหญ่พร้อมครับผู้ได้หลายก็หลายครับเป็นร้อยโลสองร้อยโลผู้บ่ได้ก็ได้โลหนึ่งสองโลสองสามโตก็มีนะครับก็ขึ้นอยู่กับ มื้อนี้ผู้ใดสิหมานหรือบ่หมานนะครับเสียดายแต่มาบ่ทันนะครับบ่ได้ถ่ายรูปปลาโดที่เพิ่นได้มื้อเช้านี่กับปลาจีนนะครับโตละสิบสองกิโลนะครับได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ ทางเครื่องขยายเสียงกับฟ้าวมานะครับแต่บ่ทันเพิ่นขายให้กับพ่อค้าคนกลางไปก่อนเพิ่นย้านมันเน่าเสียนะครับโตมันใหญ่เพิ่นก็ขายไปก่อนก็เลยบ่สามารถเก็บภาพมาฝาก หมู่เฮาได้นะครับได้ยินตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศตามเครื่องขยายเสียงนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศความสนุกสนานของการลงปลานำกันนะครับเชิญครับ แดดมันส่องดิ
อืม
อืมตัวใหญ่ครับเห็นไหม
อืมซื้อเอาไปกินแน่
โอ้ยหลายแหละครับผมได้กินออกมาได้นี่ซื้อเขาไปกินว่าหันกินแล้วก็เลยย่างมาเบิ่งมันเพิ่นได้บ่
เจ้าอยู่บ้านใต้เด้เนาะข่อยเห็นเจ้าดูอยู่
แมนครับ
อ๋อ
เลยมาซองเบิ่ง
นี่
ปลายังครับอัน
ปลาจีนมาเหรอเราทำ
จักกิโลเนี่ย
ของหัวหน้าน้องซื้อมา ตัวละร้อยห้าสิบ
ของผู้ใดซื้อก่อน
หัวหน้าน้องซื้อมา
โอ้
สิเฮ็ดปลาเด็ดเดียวให้เพิ่นเพิ่นได้ไปย้าย
จักกิโลก่อน
นี่ก็ ตัวใหญ่อยู่เด้ ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ช่วย ปลาปลาจีนตัวละสี่โลเพิ่นขายร้อยห้าสิบบาทหนึ่งพะนะครับหลายหลายว่าสั่น
อืมครั้งนี้แหละ หนึ่งกระแซบหนึ่งกระแซบ
เรียบร้อยแล้วครับ กินมาแต่เฮือนผู้ใหญ่วังหัน ครับ การลงปลาเป็นวิถีชุมชนของคนอีสานนะครับที่เพิ่นสิมาแก้ฮ้อนกันนะครับบางคนก็หาปูหาปลาบ่เก่งดอกครับแต่กลับมาม่วนมากินปูกินปลามาซื้อหมู่ที่เพิ่นได้นะครับมานั่งข้างหนองมาเล่นน้ำนะครับเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ยาผู้ยิ่งมาโฮมกันหมดครับมาม่วนแตกแซ วแซวอยู่ครับเป็นวิถีชุมชนของคนอีสานเป็นอุบายถ้ำให้คนมาแก้ฮ้อนนะครับ ว่างเว้นหน้าที่การงานมากับมามวนสนุกสนานหาปูหาปลาเล่นน้ำแก้ฮ้อนนำกันนะครับมาเมื่อนะครับเด็กน้อยกับมานะครับเด็กน้อยว่านแหบ่ท่านเป็นว่านบ่แตกกับมาหัดว่านหงว่านแหกัน ตอนนี้มันช่วงบ่ายแล้วนะครับผู้ใดเพิ่นได้ปูได้ปลาหลายเพิ่นก็ขึ้นมาเมิดแล้วครับเพราะว่าเพิ่นต้องเอาปลาไปขายเดี๋ยวมันสิเน่าก่อนนะครับเพิ่นสิต้องเอาปลาไปขายตลาดหรือขายพ่อค้าคนกลางนะครับสิเหลืออยู่แต่ซุ่มที่ยังได้บ่ทันหลายได้น้อยหรือเพิ่นให้ผู้อื่นเอาไปขายแล้วนะครับเพิ่นก็สิหาต่อไปพู้นละครับจนแลงพู้นละครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งบรรยากาศการลงปลาไปนำกันครับ กำลังเบิ่งว่าเพิ่นสิเอารถไถเดินตามที่เพิ่นเอามาลงสูบน้ำออกนี่ขึ้นไปทางเทิงใดจั่งใดนะครับเพราะว่าหนองนี่เลิกมากแล้วก็ชันพร้อมครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำเพิ่นไปนำกันครับผม น้ำหนองคำไร่เนี่ยมันเลิกหลายนะครับทางหมู่บ้านเพิ่นก็เลยให้สูบออกครึ่งหนึ่งครับเพื่อให้คนหาปูหาปลาได้ครับคันซั้นมันเลิกห้าหกเมตรพู้นคนสิบ่ได้ปลานะครับเพิ่นเลยสูบออกเหลืออยู่ประมาณสามเมตรนี่แหละครับเพื่อให้คนที่มา เสียเงินหาปูหาปลาแล้วเพิ่นได้ปูได้ปลาเมือนะครับให้มันคุ้มกับที่เพิ่นมานะครับเพอบางคนมาไกลมากนะครับมาจากนครพนมก็มีโคราชก็มีนะครับ มาเบิ่งมาเล่นก็มีนะครับมาหาปูหาปลาก็มีครับเบิ่งที่ล่ะครับมาจากโคราชมาสกลนครครับไกลมื้อใดล่ะครับ
หาปลาป้านี่ล่ะ เจ้าร่วมกัน หม่องเป็นหม่องผู้ใดไปจับได้บอกกัน ได้กำไรนี่เจ้าได้กำไรหลาย คนหลาย
โอ้มันเก่งขนาดเลยครับนี่พลังของความสามัคคีโดยแท้นะครับ เอาขึ้นง่ายมากเลยนะครับเฮาละลุ้นนำเพิ่นวันเพิ่นสิเอาขึ้นยากๆสิขึ้นแนวใดครับเพิ่นละซอยกันหลายๆคนนะครับบวกกับแรงของรถไถเดินตามนะครับแป๊บเดียวก็ขึ้นได้แล้วครับขนาด ตาฝั่งสั้นๆนะครับ
ให้ลงแต่ว่าก็ให้ลงไปพุ่นละจนว่า แต่ละเขาเจ้าก็สิห้ามเขาเจ้าสิปล่อยปลาวางไข่ คือเก่าทุกปีล่ะ
เราให้เพิ่นหิวให้บ่
ปลาจีนปลากระโห้ครับสิใหญ่
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ โอ
เป้ๆใส่เพิ่น
ได้ได้ได้หลายกว่านี้แม่นบ่นี่นี่นี่
ได้หลายกว่านี้ครับผมคู่ละร้อยโลก็มีครับ
ป๊าดคือเก่งแท้ครับ
คู่เดียวนะครับคู่ละร้อยโลครับ
ครับเราเอาเอาไปขายแนวใดครับนี่ขายจั่งใดนี่
แต่ส่วนมาก อันนี้เพิ่นช่วงนึงอันเขาจะเอาขึ้นมาขายตัวละสองร้อยไหมครับ
โลละห้าสิบจ้ะเพิ่นขาย
อ๋อ
ห้าสิบบาท
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันตัวละห้าโลครับนี่
ครับ โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ชอบ โซ่ลูกโซ่หลานอยู่เฮือน
อ๋อครับให้ผมเบิ่งนำแหน่ อ๋อปลาหยังครับนี่
ปลาจีน
อันอันอันที่ได้ได้หลายบ่ที่ที่เฮาได้นี่มื้อนี้
ปลาจีนนี่กะ ตัวหนึ่งบาทนี่กะปลานิ่นปลาอันนี้
หลายแม่นบ่ได้ขายไปจักโลแล้วมื้อนี้
ไปได้หลายร้อยเติบเลยล่ะ
อ๋อคุ้มทุนบ่ครับคุ้ม
แมน
โอ้นี่ปลาจีนว่าติ
ได้แต่ผู้ใดเด้ผู้บ่ได้จ้าตัวก็มี
อ๋อเฮาคือหมานแท้ซั้นเฮาไปเรียนวีซ่ามาแต่ไส
จัก
<laughs> ครับ
ครับผู้ใดได้ปลาตัวใหญ่เอาขึ้นมาสั่งเด้อครับ รางวัลที่หนึ่งห้าร้อย รางวัลที่สองสามร้อยรางวัลที่สามสองร้อย เดี๋ยวนี้นี่บ่มีไผทำลายสถิติปลาจีน กับปลาโดปลาโดสิบสองกิโล ว่ามันคนน้อยแล้วเด้อ มันก็ตัวใหญ่อยู่บาท มีกระโห้ด้วยครับกระโห้นี่กระโห้กิโลเท่าไหร่ครับ
มาถึงตรงนี้ก็คงสิถึงเวลาที่ต้องล่ำลากันล่ะครับผมขอล่ำลากันที่บรรยากาศการลงปลาความสนุกสนานของการลงปลานะครับถ้าถืกอกถืกใจจังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกับคนแรมทางเด้อครับเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ